ช่วงติวรักเต็มร้อย
วันนี้นะคะเราได้ผู้เชี่ยวชาญค่ะ ผู้ช่วยมืออาชีพที่รู้ใจคุณผู้หญิงมากๆเลยนะคะ คุณหมอชัญวลีศรีสุโขนั่นเองค่ะ หรือว่าคุณหมอวิวนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโน้ต
คุณหมอ
ค่
ค่ะสวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับ
ะ
ภูมิค่ะ
หนึ่งสายจากทางบ้านก่อนเลยดีกว่านะครับตอนนี้ก็ standby เรียบร้อยแล้วคุณวัชรีเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดิฉันมีอะไรกับแฟนแล้ว มันมีเลือดไหลแล้วก็รู้สึกว่าเจ็บหน้าท้องอะค่ะไม่ทราบว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกมะเร็งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
คุณวัชรีอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสามสิบห้าค่ะ
และเลือดไหลนี่กี่ครั้งนะคะหรือว่าเป็นไหลครั้งแรกคะ
ครั้งแรกค่ะเมื่อไม่นานมานี้เองคือมันไม่ได้มีรอบเดือนค่ะเพราะว่าทานยาคุมกำเนิดอยู่
เมื่อไหร่ที่มีเลือดออกและก็ปวดท้องน้อยเมื่อมีเพศสัมพันธ์นั้นเป็นอาการที่ไม่ปกติ
ค่ะ
ครับ
คุณวัชรีสามารถตรวจด้วยตัวเองเบื้องต้นได้
ครับ
โอ้ทำได้ยังไงบ้างคะ
นะคะ คือเนื่องจากว่าโรคที่ทำให้มีเลือดออกและปวดท้องน้อยนั้นมีไม่กี่โรค
ค่ะ
ครับ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือการอักเสบภายใน
อืม
ถ้าจะมีการอักเสบภายในนั้นนะคะมักจะมีตกขาว
ครับ
ผิดปกติร่วมด้วยตกขาวผิดปกติก็คือเช่นมีสีมีกลิ่น
ค่ะ
อืม
มีจำนวนมากคุณวัชรีมีตกขาวผิดปกติไหมคะ
มีค่ะ
แล้วมีกลิ่นมีสีหรือว่ามีจำนวนมากไหมคะ
ก็มีจำนวนมากนะคะ
อืม
ค่ะอันนั้นอันดับแรกก็คือสงสัยว่าเป็นการอักเสบ
อืม
ครับ
ค่ะ
ภายในนะคะนอกจากการอักเสบแล้วยังมีอีก สองสาม โรคที่สามารถทำให้เกิดมีเลือดออกและก็เจ็บท้องน้อยได้นะคะโรคที่สองก็คือโรคเนื้องอก
ค่ะ
ครับ
ของปากมดลูกนะคะ
ค่ะ
เป็นเนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็งแต่บางทีมันก็อยู่ที่ปากมดลูกแล้วก็มีการอักเสบติดเชื้อจะมีอาการเหมือนการอักเสบทุกประการประเด็นที่สามนะคะซึ่งเกิดได้ก็คือมีแผลที่ปากมดลูก
ครับ
อืม
ปากมดลูกเป็นอวัยวะที่ยื่นเข้ามาในช่องคลอดเมื่อไหร่ที่มีแผลแล้วไปโดนกระทบกระเทือนก็มีเลือดออกและ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เจ็บได้ประเด็นสุดท้ายก็คือเป็นมะเร็งปากมดลูก้
โอ ค่ะ
นะคะมะเร็งปากมดลูกนั้นถ้าเป็นเริ่มต้นนะคะจะไม่เจ็บ
ค่ะ
อาจจะมีเลือดออกโดยที่ไม่เจ็บแต่ถ้าเป็นมากๆหรือมีการอักเสบติดเชื้อร่วมด้วยก็จะเจ็บได้สรุปว่าคุณวัชรีเป็นได้สี่โรคนะคะก็คือมีการอักเสบมีแผลที่ปากมดลูกนะคะเป็นเนื้องอกปากมดลูกแล้วก็เป็นมะเร็งปากมดลูกนะคะแต่มะเร็งนี่โอกาสเกิดน้อยที่สุดแต่ยังไงก็ตาม จะเป็นอะไรนั้นคุณวัชรีต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจภายในค่ะปีนี้ตรวจภายในหรือยังคะ
ยังไม่ได้ตรวจเลยค่ะ
อื
โอ้ยังไม่ได้ตรวจผู้หญิงเราเนี่ยนะคะ
ม
ควรจะตรวจหาตรวจในเรื่องของความผิดปกติภายในตั้งแต่อายุเท่าไหร่ และอย่างอายุ สามสิบห้า ปีควรตรวจบ่อยแค่ไหนอะค่ะ
ค่ะก็ทั่วไปนี่คำแนะนำของราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะก็ตรวจภายในอย่างต่ำนะคะสามปีหลังมีเพศ
ค่ะ
ครับ
สัมพันธ์หรือว่าถ้า โสด
ค่ะ
หรือว่าแต่งงานแล้วแต่อายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีก็คือ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นอายุต่ำสุดที่ควรจะตรวจภายในนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรวจทุกปีค่ะผลพบว่ามันไม่มีมะเร็งนะคะอาจจะเลื่อนเป็นสามปีครั้งได้
อืม
แต่ยังไงการตรวจภายในไม่ใช่การตรวจหามะเร็งปากมดลูกอย่างเดียวก็คือว่ามีขั้นตอนการดูนะ
ครับ
ค่ะ
คะว่ามีข้างนอกผิวติไหมการคลำนะคุณหมอก็คลำดูนะคะฉะนั้นจะสามารถตรวจหาความผิดปกติหลายอย่างเช่นการอักเสบ
อืม
การติดเชื้อเนื้องอกรังไข่เนื้องอกมดลูกนะคะถ้าผิดปกตินี่ตรวจเลยไม่ต้องรอให้ครบปี
ครับ รีบไปตรวจนะครับ
ค่ะคงต้องไปตรวจแล้วล่ะค่ะก็กลัวอยู่เหมือนกัน
ด่วนเลย
ค่ะ
ครับผมแต่จริงๆแล้วอย่างที่คุณหมอ
ค่ะ
ค่ะ
บอกสบายใจได้เพราะว่าโอกาสที่เป็นมะเร็งเนี่ยคือต่ำที่สุดแล้ว
น้อย
คุณวัชรีไปตรวจภายในนะคะไม่เจ็บและไม่เสียเวลาค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หายไวๆค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
คุณวัชรี
ค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งอีเมลค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ส่งมาทาง churakchuros at ว็อชด็อก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองค่ะ ส่งมานะคะว่าตั้งแต่เด็กๆดิฉันเป็นคนรูปร่างอวบค่ะคุณหมอแล้วก็ชอบลดน้ำหนักแบบฮวบฮาบแต่ว่า
อืมค่ะ
อืม
ลดแบบไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ
ครับ
อืม
ตอนที่อายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะดิฉันมีรูปร่างผอม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ได้มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกตอนนั้นแต่ว่า
อืม
อืม
ทำไมเพศสัมพันธ์ครั้งแรกไม่รู้สึกว่าตรงนั้นแน่นจนเข้าไม่ได้เลยคะ และก็ไม่มีเลือดออกด้วยค่ะคุณหมอ
อืม
ทำให้สามีไม่เชื่อใจว่าดิฉันบริสุทธิ์จริง
อืมค่ะ
จนดิฉันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ดิฉันมีบุตรหนึ่งคนค่ะ คนแรกนะคะ ตอนท้องเนี่ยน้ำหนักขึ้น เก้าสิบ กิโลเลยค่ะ
อือ
โอ้
โอ้
หือ
ค่ะ
ขึ้นเยอะมากนะคะเก้า
เยอะค่ะ
ครับ
สิบโล และลูกก็น้ำหนักเยอะมากด้วยค่ะ สี่จุดหกกิโลกรัม
อือหือ
อืมค่ะ
ทำให้ต้องผ่าคลอดออกมาค่ะ และหลังจากคลอดเวลามีเพศสัมพันธ์ก็ไม่ได้รู้สึกต่างจากครั้งแรกเลย
อืม
ตอนนี้ก็กลั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่ด้วย ดิฉันอยากให้การมีเพศสัมพันธ์ดีขึ้น มีวิธีแก้ไขยังไงบ้างคะ
เมื่อไหร่ที่เราอ้วนเราตัวใหญ่
ค่ะ
อวัยวะเราก็ใหญ่ไปด้วย
ใหญ่ไปหมดเลย
ค่ะ
ใหญ่ไปด้วยนะคะทีนี้เราลดหวบหาบ เราลดส่วนส่วนอื่นแต่
ค่ะ
ครับ
ส่วนนั้นมันอาจจะไม่ได้ลดขนาดมากนักนะคะ
อ๋อ
อันที่จริงการมีเพศสัมพันธ์นี้เป็นความรู้สึกสัมผัส
ค่ะ
ก็คือเปรียบเทียบระหว่างหญิงกับชายถ้าของหญิงใหญ่ของชายเล็ก
ครับ ครับ
นะคะอันนี้ก็จะต้องรู้สึกว่ามันธรรมดา
อืม
คุณหมอ
ค่ะ
นะคะก็
ทำไมต้องมองมาทางนี้ด้วยครับตอนบอกชายเล็กเลยครับ
<laughs> อันนี้สองไม่มีเลือดออกในเมื่อขนาดไม่ได้มีทำให้ฉีกขาดตรงนี้ไม่มีเลือดออกงานวิจัยเฉลี่ยพบว่า
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณผู้หญิง
ค่ะ
ในวันแรกของมีการมีเพศสัมพันธ์นะคะถึงแม้เป็นสาวบริสุทธิ์
อืม
ค่ะ
อาจจะไม่มีเลือดออกซึ่ง
ครับ
ค่ะ
อาจจะเพราะฝ่ายหนึ่งใหญ่ฝ่ายหนึ่งเล็กหรือจะพอดีหรือมีเทคนิค
อืม
การที่มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกแล้วเลือดไหลเนี่ยเป็นเกณฑ์วัดไม่ได้เลยว่าสิ่งหรือไม่สิ่งไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ทำไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องค่านิยมของสังคมนะคะว่า
ครับ
มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกถ้าพิสูจน์พรหมจรรย์จะต้องมีเลือดออกทำให้คุณผู้หญิงส่วนหนึ่ง
ครับ
มาขอเย็บเยื่อพรหมจรรย์
โอ้
โอ้
ซึ่งตรงนี้ก็จริงๆแล้วเป็นค่านิยมที่อาจจะไม่ใช่เข้าใจกันผิดแต่ปัญหาที่สำคัญไม่ใช่เรื่องนี้นะอย่างเดียวใช่ไหมคะ
เข้าใจกันผิด ครับ
ใช่ค่ะ
ปัญหาที่สำคัญเรื่องของกระเพาะปัสสาวะ นะคะ
ที่มันกลั้นไม่อยู่มีปัสสาวะเล็ดออกมาด้วย
อืม
มีปัสสาวะเล็ดทีนี้คุณผู้หญิงนี้พอย้อนกลับไป ค่อนข้างตัวใหญ่แล้วก็ลูกเนี่ยน้ำหนักสี่โลหกการที่ลูกโตอันนี้ต้องระมัดระวังว่าคุณผู้หญิงจะมีสุขภาพไม่แข็งแรงโดยเฉพาะถ้าเรามีเบาหวานแอบอยู่เนี่ยเราจะมีกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
อืม
ซึ่งจะทำให้เกิดปัสสาวะเล็ดได้นะคะรวมถึงน้ำหนักที่มากน้ำหนักมากจะทำให้ช่องท้องเราเนี่ยมีแรงดันสูง
ค่ะ
จะมีปัสสาวะเล็ดได้นะคะการจะแก้ไขปัญหาของคุณผู้หญิงที่ถามมาข้อที่หนึ่งลดน้ำหนักแบบให้แข็งแรง
ครับ อืม
อย่าลดแบบฮวบฮาบแล้วก็ไม่ออกกำลังกายลดให้ร่างกายแข็งแรงกล้ามเนื้อแข็งแรงประเด็นที่สองคือขมิบออกกำลังกายเฉพาะที่
ค่ะ
ขมิบวันละร้อยครั้ง
ค่ะ
อืม
นะคะประเด็นที่สามก็คือ จะต้องมีธรรมะ
เอาช่วยได้เหรอครับ
เมื่อไหร่ที่เราสงบจิตสงบใจนะคะไม่ไม่กังวล
ค่ะ
และก็มุ่งมั่นในการทำงานคือการออกกำลังกายสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้อวัยวะเราดีขึ้นถ้าเรามีแต่ความเครียดอันนี้อันนี้ก็จะมีปัญหา
อืม
ครับ
ต้องมีการผ่อนคลายสบายใจด้วยค่ะ
นะคะ และประเด็นที่สี่ก็คือเมื่อไหร่ที่มีปัญหาระหว่างคู่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการจับเข่าคุยกัน
อืม
ค่ะ
เลือกท่วงท่ารีลารัก
อืม
ที่เหมาะสมสมมติคนหนึ่งอ้วนคนหนึ่งผอม
ค่ะ
ครับ
ว่าเลือกท่าไหนที่จะเหมาะสมที่จะทำให้ไม่รู้สึกว่ามีความแตกต่างกันฉะนั้นการลดน้ำหนักและการขมิบอุ้งเชิงกรานและการรักษากระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะอันนี้ก็จะทำให้ดีขึ้นสรุปปัสสาวะเล็ดนี้ต้องไปพบแพทย์นอกจากดูแลตัวเองแล้วนะคะ
ถ้าเมื่อไหร่เราออกกำลังกายมีสุขภาพที่ดีปุ๊บทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันจะกลับมาเป็นปกติเองแหละ
ค่ะ
โอเค
นะครับต้องขอบคุณคุณหมอคนเก่งของเรานะครับคุณหมอชัญวลีศรีสุโขคุณคุณ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
หมอวิวนะ
ขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับ
มากเลยนะคะแล้ววันนี้ค่ะสำหรับคุณหมอวิวนะคะรวมไปถึงเจ้าของคำถามทุกคำถามที่ได้รับการตอบออกอากาศค่ะจะได้รับ
ขอบพระคุณค่ะ
บี เอส ซี Rose นะคะจากผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในสตรี บี เอส ซี ให้ทุกท่านเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะสถานที่อันแสนอบอุ่นที่ช่วยเติมเต็มรักของเราในวันนี้แล้วก็เป็นจุดนัดพบของเราค่ะที่โรงแรม Imperial Queen Park สุขุมวิท ยี่สิบสอง
เจอกันได้รายการชูรักชูรสทุกวันพฤหัสบดีเที่ยงคืนนิดๆทางช่อง สามครับ
คืนนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ถ้าใครนะคะที่มีรักแล้วไม่ได้ดั่งใจแต่สำหรับตัวแพทนะคะก็คงจะต้องมานั่งคุยกันนั่งลองปรับความเข้าใจลองจูนขึ้นกันนิดนึงว่าโอเคอันนี้เราไม่ชอบคุณทำให้เราได้ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ลองกลับมานั่งคิดดูว่าอืมถ้ามันไม่ได้จริงๆเราไหวไหม เราควรจะก้าวต่อไปกันในแบบไหนดีค่อยๆคิดค่ะมันจะช่วยเราได้เสมอค่ะ